แฟนเก่าครับ เพลงนี้เป็นเพลง intro ของ ลาบานูนนะครับ ซึ่งจะมีกีตาร์ขึ้นมาอันนี้เราอยากให้ ไว้แจมกับเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบ violin นะครับแบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง สอนดูนะครับ ใช้บันไดเสียง ที่เป็น major minor นะครับ เข้าเนื้อดีกว่ามีมีฟาเลมีฟา ฟามีเลโดที โดทีลาซอนลา ถ้าเป็นเสียงสูงครับ มีมีมีฟาเลมีฟา ฟาเมเลโดที โดทีลาซอนลา ถ้าสีนะครับ เดี๋ยวผมจะสีให้ฟังอีก นะครับ อาจจะเล่นเสียงต่ำก็ได้ไปเสียงต่ำก่อนนะครับ มีฟาเลมีฟา ฟามีเลโดที โดทีลาซอนลา เสียงสูงนะครับ มีฟาเลมีฟา ฟามีเลโดที โดที ลาซอนลา ก็ไปดีไซน์เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามนะครับ เพลง แฟนเก่าของลาบานูนครับ วันนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมี แนะนำเพลงอะไรใหม่ๆแบบบ้านๆนะครับเอาไว้แจมกับเพื่อนๆเท่ๆก็สามารถ รับชมได้นะครับเพื่อคลิปหน้า ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ